การบริหารจัดการศึกษาภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 โรงเรียนบ้าน30พัฒนา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของนางฤทัย สุขเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนในสังกัดจำนวน 132 คน เป็นนักเรียนสัญชาติไทยและกัมพูชา มีจำนวนครูผู้สอนทั้งหมด 9 คน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ทำให้ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติ และเนื่องด้วยบริบทของโรงเรียนที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ต้องทำงานเลี้ยงชีพ ทำให้ไม่สามารถดูแลนักเรียนในการเรียนออนไลน์ได้ ทางโรงเรียนจึงจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand โดยจัดทำเป็นชุดกิจกรรมการสอนและบทเรียนสำเร็จรูป โดยผู้บริหารและครูทุกคนได้ช่วยกันระดมความคิด วิเคราะห์ข้อมูลและนโยบายต่างๆ นำมาสู่วิธีการดำเนินงานภายใต้วงจรการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ P Plan ขั้นการวางแผน D Do ขั้นการปฏิบัติ C Check ขั้นการตรวจสอบ และ A Action การปรับปรุงแก้ไข P Plan คือการวางแผนการทำงานจากวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่ได้กำหนดขึ้น โดยการวางแผนจัดการศึกษาสำรวจข้อมูลความพร้อมและปัญหาของผู้เรียน เพื่อนำมาเป็นฐานข้อมูลในการตัดสินใจดูแลช่วยเหลือนักเรียน จึงนำไปสู่การจัดทำชุดการเรียนรู้หรือบทเรียนสำเร็จรูป แต่ละวิชาที่ครูสอนโดยใช้วงจรการเรียนรู้ OLE โดยจะต้องมองความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์ การเรียนรู้ การประเมินผล โดยจัดทำเป็นหนึ่งหน่วยการเรียนรู้เพื่อนำไปใช้การจัดการเรียนการสอน D Do การปฏิบัติตามขั้นตอนในแผนงานที่ได้เขียนไว้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ในขั้นตอนการปฏิบัตินี้มีการจัดอบรมครูเพื่อให้เกิดการจัดทำชุดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ และมีการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมที่หลากหลายมาใช้ ตัวอย่างชุดกิจกรรมการเรียนรู้บทเรียนสำเร็จรูป เรื่องฝนระดับชั้นอนุบาล 2 เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนระดับชั้นอนุบาล 3 เรื่องการอ่านเขียนอักษรกลาง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการบวก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่องการสื่อสาร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องคำบุพบท จดจำนำหน้าคำหรือข้อความ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และสุดท้ายคือ ชุดการเรียนรู้เรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ขั้นการปฏิบัตินั้น การแจกเอกสารการสอน ครูจะมีการติดต่อสื่อสารกับนักเรียนทางช่องทางการสื่อสารออนไลน์ต่างๆ เพื่อติดตามให้คำแนะนำในการจัดการเรียนการสอน C Check เป็นการตรวจสอบผลการดำเนินงานแต่ละขั้นตอนของแผนงานว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น การตรวจสอบผลการดำเนินงานแต่ละขั้นตอนของแผนงาน ประกอบไปด้วย การเก็บคะแนน การสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับชุดการสอน เพื่อหาปัญหาและนำมาแก้ไขปรับปรุง A Action การปรับปรุงแก้ไขส่วนที่มีปัญหาเพื่อนำไปใช้ในการทำงานครั้งต่อไป โดยนำผลการจัดการเรียนรู้จากการดำเนินการใช้ชุดการสอนหรือบทเรียนสำเร็จรูป ที่ครูสร้างขึ้นมา PLC ร่วมกันเพื่อหากระบวนการแนวทางกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ชุดการสอนบทเรียนสำเร็จรูปที่จัดทำขึ้น พัฒนาไปใช้ในการจัดทำหน่วยอื่น ๆ ได้ต่อไป จากการดำเนินงานตามขั้นตอน PDCA นำไปสู่ความสำเร็จทั้งด้านเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ที่ทำให้เกิดการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ COVID-19 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนทุกคนได้รับการจัดการเรียนรู้ที่ทั่วถึง และมีความรู้ความเข้าใจผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มขึ้น ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จได้แก่ กระบวนการ PLC ที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการวางแผนการทำงานร่วมกัน จนนำไปสู่ความสำเร็จที่ส่งผลต่อนักเรียนโรงเรียนบ้าน30พัฒนาทุกคน